อ้าย
โอ้ยดีเจ เนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ได้ช่วยพ่อเลี้ยงน้องเลยอะเอาไป
เอ้าทำไมอ่ะ
พ่อทำงานสิเนี่ยยังงานยังไม่เสร็จเลยอยู่กับพี่ไปก่อนนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวพ่อมานะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ย
เฮ้ยอดดูหนังอีกแล้วพ่อให้เลี้ยงน้องทุกทีเลย ย่าครับช่วยดูน้องให้หน่อยครับ
เอาได้ครับได้มานี่ <laughs> มาอยู่กับย่ามาลูกมา อยู่กับย่ามา
ทีนี้ก็สบายแล้วได้เล่นเกม ในเช็คเฟซหน่อยสิ
อยู่กับย่า
นู่นนู่น
จะเล่นโรลเลอร์เบลดหน่อยดีกว่า เอ๊ะอันนี้มันพังแล้วนี่งั้นไปให้พ่อซื้อใหม่ดีกว่า พ่อครับพ่อครับซื้อโรลเลอร์เบลดอันใหม่ให้หน่อยครับของผมมันพังแล้ว
อ้าว คู่เก่ามันพังยังไงอะลูก
ล้อมันหลุดครับ
โอ้ย
แล้วก็มันเก่ามากๆด้วย
เอางี้ไหม ไม่ต้องเล่นโรลเลอร์เบลดไปก่อนเนี่ยจักรยานก็มี
ผมอยากเล่นโรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบลดเหรอ โอเคโรลเลอร์เบลดใช่ไหม
ใช่ครับ
ของพ่อมีอยู่คู่หนึ่ง
ไม่เอาอ่ะมัน
พ่อไม่เล่นแล้วด้วยอ่ะเนี่ย เห็นไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยพ่อไม่เล่นแล้วพ่อให้อ่ะเอาไป
ก็ได้ครับ เจ๊กลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ
กลิ่นเท้าไม่ใช่กลิ่นดอกลาเวนเดอร์ไม่ดมทำไมเนี่ย ไปดีกว่า
เล่นก็ได้ วันนี้เล่นโรลเลอร์เบลดดีกว่า มาใส่ข้างไหนเนี่ย เอ๊ะล้อมันพังแล้วนี่งั้นให้ย่าไปซื้อใหม่ให้ดีกว่า ย่าครับย่าครับโรลเลอร์เบลดมันพังอ่ะครับซึ่งอันนั้นมันก็เก่ามากแล้วครับซื้ออันใหม่ให้ผมหน่อย
อ้าวได้เลย เดี๋ยวย่าจะสั่งให้
ครับ
ครับ อ้าวดีเจดูอะไรก่อนลูก
ครับ โรลเลอร์เบลดเหรอ
เปิดดูเอาเองเลย
โรลเลอร์เบลดขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ยสีทองด้วยอ่ะ อุ้ยอยากได้มานานแล้วอ่ะแบบนี้
ชอบไหมลูก
ชอบครับขอบคุณครับ
ครับลูก อืม
โอ้ย โอ้ยหุ้นตกจังเลยวันนี้
พ่อครับผมหิวจังเลยและผมอยากกินข้าวผัดด้วยครับ
อยากกินข้าวผัดเหรอลูกทำเองเป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็นครับ
เฮ้ยเกิดมาพ่อทอดไข่ดาวยังไม่เลยมาเดี๋ยวพ่อสั่งเซเว่นให้เอาข้าวผัดอะไรข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่
เอาข้าวผัดหมูครับ
ข้าวผัดหมูก็ได้นะโอเค35 บาทพอนะ
พอครับ
โอเค
ย่าครับย่าครับ ตอนนี้ผมหิวจังเลยอ่ะ ผมอยากกินข้าวผัดอะครับ
ได้เดี๋ยวย่าจะไปทำให้
ครับ
คอยก่อนนะ
ครับ
ครับผม
ไปรอในบ้านดีกว่า
เจครับเสร็จแล้วลูก
เฮ้ยข้าวผัดเสร็จแล้ว ไปกินดีกว่าหุยน่ากินจังเลยครับย่า ขอบคุณครับ
ครับลูก